สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PREMIERE POND นะครับผมเราอยู่กันในเกม Plant VS Zombie 2 part ที่น่าจะ 36 แล้วครับผม ตอนนี้เขาเรียกว่าเราตะลุยอยู่ในโลกของJurassic Mars หรือก็คือยุคหินนั่นเองครับผม ตอนนี้เราตบซอมบี้ที่ยุคหินนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน 7 แล้ว ไปเลยฮะ ด่าน 8 ต่อเลย แต่เสียงผมเพี้ยนๆนะขออภัยด้วยนะฮะ เหมือนจะป่วยแล้วฮะ โอเค เหมือน ประมวลผลได้ว่าจะเจอพืชใหม่นะฮะ The Perfume Shroom ไว้ชามไดโนเสาร์ก็คือทำให้ไดโนเสาร์ตกหลง เอ้ย ไม่ใช่หลง ตกหลุมรักฮะ โอ้โห สุดยอดไหนดูสิ มันมีไดโนเสาร์มาอยู่แล้วเนี่ยมันบังคับใช้ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต นี่ พอดีว่าผม โอ้โห ไปเขาเรียกว่า ซื้อพืชใหม่มาหลายตัวอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่ง ไอ้ดอกทานตะวันมาเนี่ย อันนี้ไม่ต้อง เอาไหนวะ โอ้โห เสียงผมเพี้ยนมากเลย แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวว่าพืชนี้ หาอยู่ อันนี้ได้ใช้ไหม ผมว่าไม่น่าได้ใช้หรอก ณ ด่านนี้นะ ผมว่า พี่เสกแลดูจะมีประโยชน์มากกว่านะฮะ ด่านนี้ โอเคมา ลุยกันฮะ นี่ผมซื้อตัวนี้มา โอ้โห โคตรคุ้ม ผมบอกเลยคุ้มค่า ตัวนี้โคตรคุ้มค่า แล้วก็นี่ พี่อุกกาบาตนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ผมวางผิดว่ะ ผมบอกเลยพี่อุกกาบาตอะคุ้มค่ามาก นี่มีพี่เสกมาช่วยหน่อย นะ เดี๋ยวนะ ลงไป ลงไป นี่ มาฮะ มาเสกหมดอะ นี่เจออุกกาบาตอะเป็นไงอะ โดนหมดอะ ผมบอกเลยโดนหมดอะ โดนอะ เอาดิ มาดิครับ เรียบร้อย อุกกาบาตก็ลง เดี๋ยวนะเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะตัวเนี้ยผลิตแสงอาทิตย์ได้โคตรคุ้มค่าผมบอกเลย โคตรคุ้ม ไอเห็ด อ๋อโอเค เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ช่วยได้อยู่นะเนี่ย final แล้วมา มาฮะมา ยุคไดโนเสาร์มันก็ต้องโดนอุกกาบาตถล่มให้สูญพันธุ์ไปดิฮะ นี่แน่ ล่วงไปล่วงไป เรียบร้อย เจออุกกาบาตเผาผลาญไปซะ ก็ได้อยู่นะฮะตัวเห็ดน้ำหอม ก็โอเคโอเค อาจจะต้องพกมาใช้ด้วยนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่านเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาด่านเนี่ยไม่ใช่ความอึดของซอมบี้นะฮะจริงๆแล้ว ปัญหาของด่านเนี่ยมันจะเป็นพวกไอตัวไดโนเสาร์ฮะที่มันจะมาเร่งแบบ ให้ซอมบี้มากินเขาเรียกว่าพืชเราเยอะขึ้นนะฮะไวขึ้น โอ้โหเสียงผมไอ้ไม่ใช่ผม โอ้ยเสียงผมเพี้ยนเอาเรื่องเลยนะเดี๋ยวนะ ไปลุยกันดีกว่าเอาชีวิตรอดด้วยพืชที่ให้มา ด่านพวกนี้ส่วนใหญ่จะยากโอ้โห หน้าสลอนมาเลยเว้ยไอ้พวกไดโนเสาร์ โหไม่มีตัวนั้นอะ ผมอุตส่าห์ซื้อมา เป็นตัวที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่ามากเลยอะ คุ้มในคุ้มอะผมบอกงี้ดีกว่า นะเดี๋ยวนะ นี่แน่ใส่ไปก่อน เสียเงินสัก1,000ก็ชิวๆอยู่แล้วฮะ เงินมัน เหลือเงินมันเหลือ มาเงินมันเหลือฮะเงินมันเหลือ ถ้าผมจำไม่ผิดด่านในหลังๆยาก ก็ระดับความยากมัน4อะฮะมันก็ต้องยากอยู่แล้วมา ใส่ไปมาโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 จ้า แม่งมีไอตัวใหม่นี่หว่า no ครับ no ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวด้านบนด้านบน โอเคยังไปถอยไปถอยไป เนี่ย ดูนิสัย ยิงไปฮะยิงไป นิสัยไม่ดีเลยไอ้พวกไดโนเสาร์ มาละเริ่มมาเยอะละ เนี่ยดูเห็นปะมันกวนตีน กวนตีนกวนตีน เนี่ยดู โอ้โหโอ้โห อยู่นี่เลยอยู่นิ่งๆเลย ยิงไปฮะยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงไปยิงไปดูเห็นไหม โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนพวกเองเดี๋ยวก่อน ยิงไปก่อนฮะไล่ยิงไปก่อน ซื้อมาสักหนึ่ง ยิงไปสักหน่อยคงไม่เสียหายหรอก รู้สึกมันเยอะมันยังไงเหลือเกินฮะ ยิงไปไล่ยิงไป ใส่ไปก่อนยิงไปยิงไป โหแล้วมันเอาแต่ละตัวมานะแบบกวนตีนอ่ะ ไล่ยิงไปไล่ยิงไป ดูดิเนี่ย กวนตีนมันกวนตีน ไอตัวบินเนี่ย มันอยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งให้หมดเลย เรียบร้อย กวนตีนเดี๋ยวก่อนกวนตีนนะตัวบินนะ ตรงติงนะเราอ่ะ เรียบร้อยครับไปด่านต่อไปไป ลุยครับ แน่นอนนะว่าไดโนเสาร์มันต้องมาแน่ๆลุยครับมา แต่ถ้าเราจัดการซอมบี้ได้ก่อนก็ ไม่ใช่ปัญหาฮะ มา มาครับ พี่ มา นี่มีพิเศษกับ เขาเรียกอะไรนะ พี่ดาวตก ต้องทำให้ซอมบี้มันสูญสลายไป ไอ้พวกไดโนเสาร์ก็สูญสลายจากอุกกาบาตนี่แหละ มาดีมาดี มาดี ยังไงอะมาดี เสกนี่เดี๋ยวโดนทั้งเสกโดนทั้งอุกกาบาตยังไงอะ มาดีครับมาดีครับมาดีครับ น้ำหอมสักหน่อย อืม อืมอืม มาครับมามา อุกกาบาตลูกลงดี เสกให้หน่อยเสกให้หน่อยดีครับมา อุกกาบาตมาโอเค ลงไปก่อนลงไปก่อน นั่นน่ะนั่นน่ะเนี่ยมันเนี่ยมันกวนตีน มันกวนตีน อืมอืม นี่แน่ลงไปก่อนลงไปก่อน ไม่น่ารักเลยอืม อืมทำตัวไม่น่ารักเลยไอ้นกนี่ แล้วมันจะแบบมันจะกวนตีนนะไอ้พวกแบบตัวประเภทนกอะ่ะ ดูเนี่ย กวนตีนกวนตีน ลงมามามาเอามา ไม้หมดมา เอ้ย ใส่ไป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 ฮะ มา ลงไปครับหายไปอย่า มากวนอย่ามากวน มา อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อยอยู่ให้มันนิ่งๆหน่อย อืมอืม อยู่ให้มันนิ่งๆอยู่ให้มันนิ่งๆมา จัดหน่อยลูกจัดหน่อย เอาหน่อยดี มันยังไงวะอุ๊ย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 ด้านล่าง พี่ผี ตีหน่อยพี่ผีดี มามา มาดีมาดี มาดีครับมาดีครับ มา อุกกาบาตลงให้มันสูญพันธุ์เอาให้มันสูญพันธุ์เอาให้หายไป หายไปจากยุคหินไปซะหายไปซะ ระเบิดไปให้หมด เรียบร้อย ลุยครับ ไอตัวนกนี่แม่งปัญหาจริงๆ มันมาอีกแน่นอนฮะไอพวกนกเนี่ย ลุยครับไป ปึ๊บมานี่ผลิตแสงอาทิตย์เฉียบ มา มา เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ก่อนเอา meteor มาก่อน มันคืออุกกาบาตนั่นแหละ มาดีมาดี มาครับ อุกกาบาตลงองลงองลง นี่มีพี่เสกช่วยด้วยก็จะง่ายหน่อย มาครับมา จัดหน่อยจัดหน่อยอุกกาบาตลงอุกกาบาตลง พี่ใดมาพี่ใด มาดีมาดีมาดี ตัวนี้ด้วยนี่แน่ มาดีครับก็มาดีครับ มา หิวออกไปซะ พี่เสกดีพี่เสกเสกมันเสกมันเสกมันไป meteor ลงไป meteor ไปนอนแล้วมา ลงไปหายไป มาดีครับมาดีครับ ระเบิดไประเบิดไปโดนอุกกาบาตทับถมไป กลับไปสู่ใต้ผืนดินกลับไปกลับไปฮะ ลงไปสู่ใต้ผืนดินซะเรียบร้อย ชนะแบบง่ายดายฮะ อย่าเด้ออย่าเด้อ ลุยครับด่านต่อไป ปึ๊บ มา ห้ามเสียพืชเกินโอ้โห6ต้น ว่ามีปัญหากับ ไอตัวบินนั่นแหละไม่มีปัญหากับตัวอื่นหรอกมาพ่อมาละ พ่อยุคหินมาละมา แต่นะ อ๋อเรามีตัวผีไม่เป็นไรฮะ ตัวผีกับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่เราต้องยอมเสียต้องยอมรับได้อยู่แล้วฮะ มาครับมา I'm coming มา I'm coming ต้องใช้ลูกกระบาดช่วยนะฮะ ไอที่เหลืออีก5ต้นที่เสียไปให้ไปเสียกับ ไอ ตัวผลิตแสงอาทิตย์กับยามจำเป็น มา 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 มาดีครับ มาดีครับมาดี มาครับเข้ามา นี่แน่นี่แน่โดนโดน เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย เสกไปเออนั่นแหละนั่นแหละดี นั่นแหละโดนอุกกาบาตหน่อย สดิ้งเหรอจะสดิ้งเหรอฮะ เสกมาดีมาดี มาดีมาดีโดนหมดอะมาดี ลงไปนี่ไงนี่ไง ยังไงอะมาดี โหดอยู่แล้ว แก๊งเราโหดอยู่แล้ว จงสูญสลายกลับกลายเป็นดินไปซะ เอาสบอเอาสบอ มาครับมา ไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางโอเค อุ้ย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 พี่เสกอุ้ยพี่เสก เฮ้ยไม่ใช่พี่เสก ไอพ่อมาพ่อมาพ่อมาเหรอพ่อมาเหรอ นี่ไงพ่อมาเหรอยังไงพ่อ มาดิพ่อ พ่อไหวเปล่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ทันขุดออกไม่ทัน เราใช้พิเศษไงฮะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมพี่เสกมันเสกเป็นอันนี้ไงฮะ เห็ดไอ เห็ดตัวศูนย์อะ เอาใหม่เอาใหม่โอเค แต่ได้อยู่เซตเดิมได้อยู่แต่ไม่เอาพิเศษอะเดี๋ยวเอาพิเศษเอาไปก่อน เอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อน ผมว่าต้องจัดตัวจี๊ดตัวจี๊ดจี๊ดให้หน่อย เดี๋ยวนะ ผมดูแป๊บนึง เดี๋ยวตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดจัดตัวจี๊ดจี๊ดให้นะฮะเดี๋ยวฮะ จริงๆเอาทานตะวันนี้มาก็ได้นะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนะผมดูก่อน พี่เสกไม่ได้พี่เสกไม่ได้ ผมดูแป๊บหนึ่ง เอาพี่เสกไปแหละแต่ ไม่ใช้ มา เราปรับกลยุทธ์ใหม่ ปรับกลยุทธ์ใหม่ฮะปรับกลยุทธ์ใหม่ มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้เมื่อกี้ขุดออกไม่ทันมันหายไปก่อนเว้ย ไม่งั้นนะชนะแล้วแม่งจะชนะอยู่แล้ว โถ่เอ้ย มา เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ ลงไปลงไป ลงไปฮะลงไป จงสูญสลายกลับกลายเป็นดินไป มาฮะมา ทุบไปทุบไป ทุบไปเอาให้ร้อนเอาให้ร้อน ร้อนแรงดั่งไฟเออร์ มาดี ใส่อันตีหน่อย ลุย นี่แน่เผาไป หัวมันอึดเหรอยังไงฮะมันอึด มันอึดเหรอฮะมันอึดเหรอมันอึดเหรอฮะ มันจะอึดกันได้แค่ไหนเชียว มา ใช้ตัวนี้บ้างมาดิ ต้องโดนกันหน่อยอ่ะมันต้องโดนจัดกันหน่อยมา เผาไปฮะเผาไป ทับถมไป อุ้ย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 มันเอาไปด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละนั่นแหละโดนโดน ด้านบนนั่นแหละโดนโดนเอาดิมาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ ทับไปนี่แน่ ยิงฮะมา เข้าไม่ได้หรอกมันไม่ได้ ทำลายไปทำลายไปมาดิ พ่อมาเปล่า พ่อมาใช่ไหม พ่อมาก็ใส่หน่อยใส่หน่อยมาดิ มาครับมาครับมา เมทิเออร์มา นั่นแหละนั่นแหละใส่ไปใส่ไปมา final แล้วฮะ พ่อมาพ่อมาพ่อ ลุยใส่ ulti นี่ไง หายไปซะ จงหายไปซะ เรียบร้อยเหลือด้านล่าง นี่แน่ นี่แน่พ่อคิดว่าพ่อจะรอดหรือยังไงฮะ ฮะ ต้องร้อนมาละ ต้องร้อนมาละเอาดีเอาดี มาละโยนเด็กมาละโยนเด็กมาละ มาดีมาดี คิดว่าได้ก็มาคิดว่าได้ก็มาเผาไปเผาไป เรียบร้อย ไม่รอดครับ เข้ามาไม่ได้ไม่รอด ไม่รอดหรอกครับ เรียบร้อย ได้โอเค อ้าวไม่ได้อัพเห็ด perfume นะ โอเคไปต่อครับ อีกสักด่านแล้วกันมา อีกสักด่านครับอีกสักด่าน มาอัพอัพเฮ้ย ไม่ได้เอาออกโอเค น้องเห็ดมาน้องเห็ดน้องเห็ดอยู่ไหนวะ โอเค ลุย ปึ๊บมา ดีครับ มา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 พี่เมทิเออร์มา โอ้โหเปิดมาก็เดี๋ยว อยู่เฉยอยู่เฉย เอาให้หลงรักก่อน เอาให้หลงรักก่อน นั่นแหละดีช่วยกันตี ทำดีมากทำดีมาก ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันนั่นแหละดีช่วยกัน มา ด้านบนใช่ไหมด้านบน ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ลงไป ลงไป เสกหน่อยลูกมา อันนี้ดีกว่า ช่วยกันเสกมาดิ Meteor มา ฮันน่ะ ฮันน่ะ เข้ามาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ จะบอกให้ อย่าคิดว่าจะเข้ามากันได้ง่ายๆ นี่นะ ตกหลุมรักไปซะ อย่าคิด ว่าจะเข้ามาเอา Final Wave เปล่าไวจังวะ มาดี มาดี น้องผี ไป มันเน้นใช้ไดโนเสาร์เว้ย ใช้ไดโนเสาร์ ช่วยฮะ แต่ส่วนใหญ่ไดโนเสาร์เป็นพวกเราไปแล้ว มาเถอะครับ มาเถอะ น้องผีมา เอ้า ผี ผีลูก ผี เรียบร้อย สุโก้ย สุดยอดครับ โหย ชนะแบบ ง่ายๆฮะ GG ฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ แต่ด่านหลังๆเนี่ยยากแน่นอนไม่ต้องห่วงฮะ ปวดหัวแน่ เตรียมตัวเลยฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ลุยถึงด่านที่ 13 แล้วครับผมก็ น่าจะอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ น่าจะถึงด่านบอสก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่า ด่านข้างหลังเนี่ย ด่านหลังๆเนี่ยมันจะยากแค่ไหนนะครับผม แค่นี้ก็รู้สึก ปวดหัวแล้วนะฮะ โดยเฉพาะไอ้ตัวไดโนเสาร์ที่มันบินได้นะ โอ้โห มันแสบจริงๆฮะ ไอเกม Plant vs Zombie นะ ไอพวกซอมบี้ประเภทนกนะ โอ้โห บอกเลยแม่งแสบทุกตัว โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับเกม Plant vs Zombie 2 นะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่องPREMIERE PONDด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะวัยรุ่น